บอร์ดเกม GenoMatch มีแนวคิดมาจากเกมไพ่ผสมสิบกับความรู้เรื่องพันธุศาสตร์เบื้องต้นเข้าด้วยกัน โดยที่ผู้เล่นจะต้องสะสมการ์ดจีโนไทป์ให้ตรงกับโจทย์ฟีโนไทป์ที่ได้รับเพื่อชนะในแต่ละรอบ และสะสมคะแนนรวมเพื่อชนะเกม โดยเกมมีองค์ประกอบคือ การ์ด 3 ชนิด ได้แก่ 1. การ์ดจีโนไทป์สีฟ้า ซึ่งแต่ละใบจะแทนด้วยตัวอักษรยีนที่บ่งบอกถึงลักษณะต่างๆ โดยที่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่จะหมายถึงลักษณะเด่น และตัวอักษรพิมพ์เล็กจะหมายถึงลักษณะด้อย 2. การ์ดโจทย์ฟีโนไทป์สีเหลือง แต่ละใบจะระบุฟีโนไทป์หรือลักษณะที่แสดงออก ที่ผู้เล่นจะต้องสะสมการ์ดให้ครบ และตรงตามโจทย์ที่กำหนด แต่ละโจทย์จะมีคะแนนตามระดับความยากง่ายของฟีโนไทป์ โดยโจทย์ตัวหนังสือสีดำจะหมายถึงลักษณะขมสมบูรณ์ และตัวหนังสือสีแดงจะหมายถึงลักษณะขมไม่สมบูรณ์ 3. การ์ดพิเศษสีแดง ได้แก่ 1. การ์ดแลกยีนบางส่วน คือการ์ดที่ผู้เล่นจะต้องสลับการ์ดในมือ 3 ใบกับผู้เล่นคนใดก็ได้ 2. การ์ดแลกยีนทั้งหมด คือการ์ดที่ผู้เล่นจะต้องสลับการ์ดทั้งหมดในมือกับผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง 3. การ์ดเรียงลำดับยีนใหม่ คือการ์ดที่ผู้เล่นจะต้องทิ้งการ์ดในมือทั้งหมด เพื่อจั่วการ์ดใหม่ทั้งหมด และ 4. การ์ดยีนสารพัดนึก คือการ์ดที่ผู้เล่นสามารถแทนการ์ดนี้เป็นจีโนไทป์ใดๆก็ได้ โดยมีเงื่อนไขคือ หากจั่วได้การ์ดพิเศษจะต้องใช้ในทันที
การเตรียมเกม เริ่มต้นเราจะแจกการ์ดจีโนไทป์หรือการ์ดสีฟ้าให้ผู้เล่นคนละ 8 ใบ จากนั้นเติมการ์ดพิเศษหรือการ์ดสีแดงในกองการ์ดจีโนไทป์แล้วสลับการ์ดใหม่ พร้อมกับเปิดการ์ดบนสุดเพื่อใช้เป็นการ์ดกองกลางสำหรับผู้เล่นคนแรก พร้อมกับสุ่มการ์ดโจทย์ฟีโนไทป์หรือการ์ดสีเหลืองวางที่กลางโต๊ะหนึ่งใบเพื่อใช้ในการเล่นเกม วิธีการเล่นเกม ผู้เล่นสามารถเลือกหยิบการ์ดบนสุดจากกองกลาง หรือจั่วการ์ดใหม่จากกองจั่ว เพื่อสะสมการ์ดจีโนไทป์ให้ได้ตามที่โจทย์กำหนด จากนั้นผู้เล่นจะต้องเลือกทิ้งการ์ดที่ไม่ต้องการหนึ่งการ์ดลงบนกองกลาง แล้วผู้เล่นคนถัดไปจะสามารถเลือกหยิบการ์ดกองกลางที่ผู้เล่นก่อนหน้าทิ้ง หรือจั่วการ์ดจากกองจั่ว แล้วเล่นตามขั้นตอนเดิม จนกว่าผู้เล่นจะสามารถหาการ์ดจีโนไทป์ได้ตามที่การ์ดโจทย์กำหนด ตัวอย่างเช่น โจทย์คือ วัวสีดำ กล้ามใหญ่ มีเขา และขนสั้น ผู้เล่นจะต้องสะสมจนได้การ์ด A เล็ก A เล็ก สำหรับวัวสีดำ B ใหญ่ B ใหญ่ หรือ B ใหญ่ B เล็ก สำหรับวัวกล้ามใหญ่ E ใหญ่ E ใหญ่ หรือ E ใหญ่ E เล็ก สำหรับวัวที่มีเขา และ F ใหญ่ F ใหญ่ หรือ F ใหญ่ F เล็ก สำหรับวัวที่มีขนสั้น ผู้เล่นจึงจะสามารถชนะในรอบนี้ และได้รับคะแนนตามที่การ์ดโจทย์กำหนด โดยผู้เล่นจะสามารถชนะเกมได้ทันที เมื่อผู้เล่นสะสมการ์ดโจทย์จนมีคะแนนรวมครบ 10 คะแนนนั่นเองค่ะ